แต่ตอนนั้นกูบอกว่าขอทำได้ไหมอย่างนี้
ไม่รู้กูไม่เคยต้องเดินไปส่งใครอ่ะโทษที
กูบอกว่ากูโหน็อตเออ
<laughs> เหี้ย
กูจะพูดเลยกูลืมมึงกูลืมแซวมึงไอ้ที่มึงถือร่มอ่ะ มึงไม่ใช่แฟนอ่ะแต่มันคือ
สัตว์
เออ
บอดี้การ์ดอ่ะ ไอ้เหี้ยมีคนแซวปะ
ฮะ
มีคนแซวไหม
อ๋อ มีแบบว่าวันนั้นจำไม่ได้
คือมึงบอดี้การ์ดไอ้เหี้ย
เพิ่งเห็นใน ไอเจมส์เฟริกัน
ก็คือบวกอยู่
ยัดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้จ๊อบ
หืม
ตั้งกี่เดือนแล้วนะ
4 เดือน
เขาก็ไปกี่รอบรู้ป่ะ
ฮะ
ใช่ฮะ
ทะเลาะกันกี่รอบ
ก็ ห้าหกรอบแล้วมั้ง
เย็ดแม
โอ้
่
ก็นั่นแหละคือสิ่งที่กูปวดหัวไง
ก็เยอะเกิน
4 เดือนพอๆกับกู4 ปี
มันบ่อยมันแล้วมันเร็วด้วยเว้ย
โอ้เยอะมาก
ก็มึงอ่ะเดี๋ยวกูจะพูดก่อน
เจมส์ไม่เอาไม่เอา
อ่ะอย่างแบบตอนแรกคิดตอนแรก
บอกว่าให้หนีก่อนนะเธอนะ
ไม่ได้
บอกกูว่าอันเนี้ย วันเนี้ยจะบอกว่าเนี่ยห่างๆกันนะจะได้แบบว่าคุยกันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
โอ้ย
กูไปหาแนนหรือ ไปรับไปส่งแนนจนบางทีกูก็ไม่ได้ให้เวลากับตัวเองอ่ะ เพราะกูก็แบบว่ายอม ยอม
นี่สัตว์
อืม
เป็นโคตรแรงเลย thank you เอาลิฟต์กันมัน
น่าจะรับมึงได้แค่นี้แหละ
อืม
อ๋อต่อได้ต่อดี
เจมส์ ระวัง
เลือดก่อนว่ามัน
มึงไปตีนั่นกันแล้ว
เชี่ยกูที่กูไม่อยากเล่นเกมกูอยากนั่งพูดไอ้สัตว์เลย
เออมาจบเกมมา
พอดแคสต์เหรอ
กดยอมเลยปะ
ซับ แคส เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยโน้ตโผล่แล้ว
ไม่มีสมาธิเลย
ใช่กูเนี่ยซอยแล้ว
รู้จักพี่อ้อยพี่ชอยวันนี้เป็นพี่พีพี่น็อตแทนอย่างนั้นนะ
เอาให้หมดเจมส์
พี่ออยพี่ชอตอะไรไม่มีไม่มี
พี่ออดพี่ออยพี่ออดพี่ช่อย
ว่าแต่ทำไมต้องเป็นกูล่ะพี่
ก็พวกมึงคุยกันอยู่สามคนแต่กูเจมโดนนั่งฟัง
เอ้าเขาเรียกว่า แสดงความคิดเห็นได้หรือเปล่า
อ้าว
อุ้ย
ก็พวกมึงมีประสบการณ์อ่ะ
เพราะมึงเป็นผู้มีความรู้อ่ะกูเป็นแบบ beginner
เออ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดจะมาถามเรื่องแบบอย่างอื่นอย่างเช่นทำไมเวลากินบุฟเฟ่ต์แล้วย่างหอยน้ำหอยมันถึงไหลอย่างเงี้ยเออถามกู
พูดตรงภูมิอ่ะ
<laughs>
ได้กูมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ตัวเองเฉยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนั้นไอ้เหี้ยจริง
อีกนะ
อัน
มันทำไมเวลาย่างหอยแล้วน้ำหอยไหลอ่ะ
ยังไงไม่ให้อ้วน
เพราะว่ามันโดนกระตุ้นด้วยความร้อนไงเนาะ
อันกินบุฟเฟ่ต์ยังไม่ให้อ้วนั
แล้วม นเข้าผัดเวไหนวะซัน
มันเข้าไปที่
กูขอโทษ กูขอโทษ
ปุ๊บปุ๊บปี๊บปี๊บโชการไม่เข้าใจ
ยี่ฟังมึงเมินกู
อะไรมึงพูดว่าอะไรพีไหนมึงพูดมาอีกทีสิไม่ได้ยินอะไรวะ
กลับบ้านก่อนเหี้ย
กูถามว่ากินบุฟเฟ่ต์ไงไม่ให้อ้วน
กินบุฟเฟ่ต์ยังไงไม่ให้อ้วนก็ไม่ต้องแดกไงให้ก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนแล้วมึงก็ไม่ต้อง
เออ
เจ็ด
แดกแล้วมึงก็จ่ายตังค์ให้เพื่อนมึงด้วยเพื่อนมึงอยากกิน เออมึงก็ผอมเลยทั้งเดือนมึงไม่มีอะไรกินเลย
คนนั้นไม่น่าใช่มึงนะ คนนั้นไม่น่าใช่มึง
กินกูไม่อ้วนอ่ะดิ
พลิกหายน่าจะกลับบ้านแหละไม่มีนานา
งั้นก็ถ่ายเลยดีกว่าเจมส์ไป
โอ้ยโดนผิดตัว
กูไปหาพีก่อนละไอ้เหี้ยไอพี่โดน
เดี๋ยวแม่ก็หาย
พีไม่ถึงเว้ยใจเย็น
โอเบลเวทอยู่กลาง
ใจเย็นได้ไหม สวย
แต่อ๋อ
สวยแล้ว
ก๊อกสองแล้วปะ
ต้องคนยก
ไม่เชื่อเจมแปลกปะ
โอ้โหไอพี่ พี่ไม่ไหววะ
แตก
แตกจริง
ใช่กูบอกแล้วระวังมันยก
ตัวอะไรเนี่ย
เซริ
ไอ เซริ
เซริ
มึงจำแซปติคีได้ปะล่ะ
อ่า
เคสเดียวกัน
เนี่ยแหละ
แปลก
อ๋อปรับมาเหรอ
แปลกจริง
แต่แซตติคีนี่มันไม่เคยได้เอาเข้ามาในเกมจริงเลย
แต่อันนี้เข้าไง
แต่อันนี้มันเออแต่อันนี้มันเข้ามา
เอาเลย
ฉากแห่งความฝัน
skill ไม่มีละ
เฮ้ยพีแตก
โอ้โห
แต่เป็นคีเวทถูกไหมไม่ใช่คีไม่ใช่คีเอ
ใช่คีเว
กูไม่รู้
แต่มันแรงมาก
อันติติดกระเพง
กูมาช้าตลอดเลยว่ะพี่เฮียตอน
ๆโอ้ยไม่ตาย
ตาย
มันไม่ มันชื่ออะไรนะตัวใหม่
เบลเวส
กระเบน
เออกระเบน
ไม่มันคือซีโนมอร์ฟต่างหาก้
โอ
หูกระจงคุณปลูกห่างจากตัวบ้านขอบคุณครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจมมึงเตรียมเลยใส่สักตัวหนึ่ง
ตายละ
ใส่สักตัวหนึ่งแล้วก็
อืม สภาพ
มึงกลับไหมสัตว์
ก็มันไม่เดินแบบ
มึงกลับไหม
ฮะอ๋อ
เฮ้ยอนูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโห
อุ้ย เฮ็ดปะหวะ
เฉียดไม่เฉียดเลยไอ้เหี้ย
ที่นี่ก่อนนะเราก็ไป เช้าว่า
อ่ะ
เขาโลใช่ปะ
อืม
ตอนนู้นก็ลุงบอมเหรอ
ใช่
ที่อะไรมันไม่ได้ตัวเลย
อุ้ยเห็นนะ
มีคนไหม
เล่นบนแตกอะ
มันอาจจะมีชาโคหายตัวมามึงเห็นชาโคไหมเนี่ย
มันมีชาโคไหม
คนอื่นเห็นชาโคไหม
เห็น
เออ
อันนี้คือไอ้จ็อบมันเข้ามูดปกติแล้วใช่ป่ะ
ยัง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 อย่าเพิ่งด่ากูอย่าเพิ่งด่ากู
เฮ้ยบ้า
จอข้างหลัง
เพิ่งด่า
ในกูหายนะ
เปรี้ยวอย่างนี้
ลุงบังต่อยอ่ะเคยเห็นเปล่า
เปรี้ยวจัด
เชี่ย ไปโดนคิวเยอะจังวะ เป็นกันอยู่ แทงตูนหน่อยนะ
แบบว่าปักกลางหัวเลยอันเนี้ย
ไม่โดน
โอเค
ได้แหละมั้งเออ
ไม่อยากจะทำอะไรอ๋อยืนติดกำแพง
เอาท่าแนบ
อืม
ไม่นะเลนล่างมองไม่ทัน
แต่มีคนแตก
แป๊ดนี่คือใคร จ๊อบ
ครับ
โอ้โห
นิดนึง
โอ้โหอีก
นิดนึง
ด้วยเหรอ
ขอ
นิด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 ทีนึงเออสวย
เฮ้ย
ก็เห็นมันยิงมามันพูดโอ้
โอ้
Amazing
เรียกว่า nasty
แรงท่าเดียวหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าจะใช่
หรือ ระเบิดด้วย
จริงแรงท้าเดียวจริง
อารมณ์เหมือนไคสากูว่าใช่ไหมเล่นแบบไคสา
ไม่ ใครสามีรถคู่ดาว
กี่วิเจมส์กี่วิยิง
5.3
เฮ้ย ก็พอๆกันบ้างพอๆไคสาปะ เซตอยู่นี่อ่ะ
ใครสามัน
my friend
ใครสามัน
รู้จัก เรียนมาแล้ว
ก็ยิงไม่โดน
เร็ว
ไอสระมันครึ่งแมปนะเว้ย
help help
อุ้ยไม่โดนได้ไง
ไม่ถึงไม่ถึง
help
มาอยู่
help
เออ
กำลัง กำลังจะไปไปดีเปล่าวะ
โดดโดดอย่าเพิ่งไอ้สัตว์ทำไม
ไปเลยแล้วกันมา ไม่ได้ละ
มึงดูเพื่อนดิเหี้ย
เดินหายสองตัวหายเกลี้ยง
เฮ้ยกระโดดต่อยว่ะลุงบัมกระโดดต่อย ลุงบัมกระโดดต่อย
ไอ้ออยออย
แล้ว เกียร์เราโดนสตันแบบไม่ได้ขยับ
เอาเลือดเลือด เหี้ย
อีเราโดนเพอมา
ถือว่าทาชิ่งได้ดีเจมส์
ดูดิ เราโดนเพอมา
อีกูเดินติดไอ้น็อตโดสไอ้น็อตโอ้โหแล้วกูติดกูกึกกึกกึกไอ้เดเรชั่นมันแหลก
ดังกึกกึกสองฝั่งอ่ะแล้วแบบไอ้เบลเวตกดท่าสามติดกำแพงปั๊บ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 
เฮ้ยหมอนี้มันออกรูเดนว่ะ
มันติดได้ด้วยเหรอ
แปะออกไป
ราคาป่าแล้วโดสขอคุมนะเออเอาไปเลย
เออกูรวย
ฮะ
มังกร
เออ
อู้ครึ่งหลอด
กูจะรอดูจบเกมนะ ไอ้เหี้ยถ้าเยอะนี่กูหน้าแตกแน่เลยอะ ไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ไม่
โดนบาลอนเฮ้ยมังกร
เฮ้ยบาลอนมันของ
จ๊อบไม่ดีจ๊อบจ๊อบ
Help Help
เนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์อยู่ในหลุมขนาดนั้นอ่ะ
Help
เอา
เฮ้ย
นี่ใครดูถูกไอเจมไว้อย่า
อยู่ในหลุม
นี่เพื่อนผม
อย่าอยู่
กลับแล้วนะเหี้ย
โว้
ไม่ทันหรอก
กูชอบ Warmog เซนจู Warmog ชิ้นแรกมากเลยอะแม่งแบบ the best อะไอ้เหี้ย
ชิ้นแรกไม่ติดไหมฮะ
ไม่ก็กูออกไฟมาแล้วก็ออก Warmog กับเพื่อน มันแบบมัน the best อะ
แบบแล้วไอ combo นี้นี่คือสัก1,100พอดีด้วยนะ
กูมันควรจะ nerf combo เนี่ยซึ่งแม่งกลับ buff มาอีก
ชุด Happy Meal อะ
ไอ
หรอ
เกมแม่งก็พีเอานี่ไหม
จะตายแล้วโดน
กูเอง
เหี้ยเอ้ยกู smite เลยแล้วกันมา
ขอบคุณครับเด็ก
ติดกับแพง กูนี่แหละ
กูโดน กูจะตายกูขอรีเลือดแป๊บนึง
ๆถอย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 
รีเลือดแล้วค่อยคุยกัน
น็อตมาพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา
ไม่มี พุ่งไปเลย
ไอพี่
โอ้เฮียลืมไปว่าแม่งชุบ ไม่ได้ชุบ
ชิปหายมานากูไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
แปลงร่างอู้
เป็นไงรอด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 
เอ้ยเอ้ย
จับ
เปรี้ยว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 
จับไม่ดีจับเพื่อนมานากูหมด
แสดงให้เขาเห็นเจมส์แสดงให้เขาเห็น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยใครวะโอ้ยสัตว์ตกใจเนาะ
ตัวจิ้มไอ้เฮียนี่
น้องมันใช้ skin เดียวกับมึงป่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะเป็นชมพูชมพู
ไม่ใช่เหรอ
ชมพูหรือชมพู
กูคือกูหล่อนมึงสองคนอ่ะกูแยกไม่ออก
จ๊อบจ๊อบไม่เดินไม่เดินไม่เดินอย่างนั้น
ไอ้ที่ลุงบัมมัน มึงเซ็กดีเกิน
เอ็ก
อะไรนะ
เซ
เซน
นขอโทษ
แปลกๆนะตอนแรก
เฮ้ยเดี๋ยวมันยกเดี๋ยวมันยก
ข้างล่างผมไม่ครึ่งหลอด
ไม่ได้ไปนะ
โอเค เดี๋ยวเวทแหลม
ไม่ใช่นี่โง่
ไอ้จ๊อบ
มันตัวโกงแต่เสือกโง่
กู save อยู่ มึงกูไม่ไหวกูบ่ได้ขออนุญาต
บึ้ม
กลับบ้านแล้วนะ
นี่ไฟ4-5นี่
อ้าวสมัย
รอยขี้แตกกู
เมื่อกี้ก็โดนเลเซอร์มาไปกันพ่นหน้าอยู่
ทำไมโดสมันไม่ตายวะ
เพราะกู Warmog ชิ้นสองไงพี่
มันเกี่ยวที่ว่าใคร save ชีวิตอยู่ไง
อ่ะให้ ก็ต้องให้เครดิตไอ้นัทจริงแหละเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูจะตีเลย
อะไร
ซิก น่าจะไม่มีอันติมังกรนะซิกอะ ไม่น่าจะทัน
ไอพีช้อปปิ้งอยู่ <laughs> โอ B B I
นี่มึงกลับบ้านที่เดียวได้ เอลเดอร์เฟรมเลยเหรอเอ้ยชาโดว์เฟรม
คือแบบยิงทีนึงได้ตังค์100
เอลเดอร์เฟรมอีกแล้ว
ทำไมมึงชอบมังกรน้ำลายเยอะมา
เกือบเมื่อไหร่จะทำเซตสองอะ
เขาทำไม่ได้ไง
เอาบูได้ไม่โดน
ทำไมทำไม่ได้ดูดีกว่า skin ปืนตลอดองเยอะอุ้ย
เฮ้ย อันนี้คุณเหยียดหยามมะเนี่ยไม่ได้แล้ว
กินปืนรอดอ
จับจ้วงเลย
อันนี้เฉพาะการกดไลค์ให้ธนาทิพย์หนึ่งที
ช่วยกันหน่อยจี
ทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องบูลลี่ skin ผมอ่ะ มันเป็น skin ในดวงใจนะแบบ
กี่เซตที่แถวนี้นะรู้ไปไหนแล้ว
กูต้องแฮชแท็กหน้าคลิปอะแบบหยุดจับช่วงปืน รอดอได้แล้ว
ดีว่าด้วย
ไอพี่
แต่ เฮ้ยมีธนูไปช่วยไม่ต้องกลัว
ไม่โดน
กลัวอยู่ดีอะสัตว์
ไม่โดน ตอนนี้กูยิงไม่โดนเลยเลย
กูแตก เมื่อกี้มันดึงกูโดนได้ไงวะ กูพุ่งหลบมันแล้วนะ
ไม่รู้
แตกเลย
แล้วเราทำอะไรทีเนี้ยเราเกอร์เลยอะ
เซตได้อันติไหมอ่ะ
แต่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จ๊อบ
โอ้โห โหจ็อบ
กูสู้ชีวิตนะไอ้เหี้ยโอ้โห
แต่
ตัวละ
สู้ชีวิตนะ
แตกหมด
แตกจริงแตกจริงแตกจริง ชัดดาวไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ไหนใครโยนบอกสิ
น็อตเอง ไม่เซ็ตโยน
จริงโยน
โดดเข้ามา
เออโยนกูเข้าไปข้างในอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วเลือดถึงเยอะ เลือดเยอะ
มีชอบเสียงกลับบ้านทิตนามันนุบนิบ ขานั้น ตัวนั้นอะสู้ไม่ได้หรอก
ระวังโดนล่อซื้อนะพี่
โอ้ยมันยังไง
ไอ้ที่หลัง
ล่อซื้อล่อซื้อ
เอาละ
กูแบบต้องให้เจมแบบ skill โดนใส่มันครั้งหนึ่งอะตัวเหี้ยอะไรก็ได้ ต้อง
คืออยาก
อืม
โป๊กไปก่อนอะเออ
หูหูหู
โอ้ มึง ดูเซตไม่เบาเลยนะ
ฮะ
ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
ต้องไป
ก่อนน้อย
โอ้เฟอร์ละ
What the shit
ไม่ทันเลยนะพี่
โอ้
เอาละ
ก็หน่อยก็คือมึงตายห่าแล้ว
ไฟเราเล่นยากอ่ะเพราะว่ามันมีเบลเวตกับไอ้เฮียนั่นอ่ะ
จริง ตอดเขาก็มีซิก
เซต
เสียงใครอ่ะ กูได้ยินเสียงตัวอะไรในหัว
โดด
ลองดูข้างหลังเลยนะ
กูสุดไปว่ะกูขอโทษกูสุดไป โอ้โหโอ้โห
ก็สุดเกิน
แบง
โอ้ยแล้วทำไมมันโอ้ย
โอ้โอ้กูยังรอดกูยังรอดกูยังรอด
ใช่ใช่
โดนตายไปแล้วโดน
ใช่ใช่ใช่โดน
กูยังรอด กูยังรอด
ทำดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วอีกที่ไม่รอดนะมึงกูจะทุบให้
เออพ่อผมมาไปแล้วพ่อ
ซีซีหนักสัตว์
แล้วทำไมมันมาเข้ากูวะเมื่อกี้ฮะ
ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
มันต้องเข้ามึงเหรอดิไม่มีใครให้เข้าแล้ว
เอ้า
เปล่าเข้าโดนแต่กระเด็นมาโดนเฉย
อ๋อ มึงกูทำไมไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้พุ่งติดหรือเปล่า
มันถึงใคร
มึงอะ
กูพุ่งจะมาขัดบาม
โอ้ เฮ้ย
ทีเดียวอ่ะ
เจ็ดเค ตอนกันไหม
โอ้โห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 
ไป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  ไม่มี control อ่ะมีแต่สแกน
อ๋อจริงไม่ติดกำแพงด้วย
เอาครับ
ปวดท้องอ่ะ
รีบตีแล้วเพราะมึงกูจะสแปมอี
มาแล้วไม่มีสแกนด้วย
กูมี
ไว้ มาแล้วเพื่อน
ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้อง
รถเอาไอ้เหี้ยนั่นกัน
สักตัวเร็วๆ เฮียกู
น้องได้
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ถอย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 
กูขอรีเลือดแป๊บนึงขอรีเลือดแป๊บนึงกูมีวอร์มออก
ได้ได้ ไปด้านล่างกูไปด้านล่าง
โหมิกกี้เบเวตจะตายแล้วอ่ะ
ไม่เปิดกระแพงไข
เวลมึงก็นำกูยังจะเอาอีกแบบนี้
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าโอ้เจ็บ เอาสิโอ้โหชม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  โอ
โคตร้ โคตรพ่อซีซีอ่ะไอ้เหี้ยเยอะ
คือ เอาจริงแล้วเนี่ยถ้ามันติดออนฮิตรัวๆขนาดนั้นอ่ะมันก็น่าเล่นกับลุงบังอยู่นะ
เบอร์ ไปกลางนะ
แปะแปะหนึ่ง stack แล้วก็แบบ ชุบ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 สไลด์สัก3 ที
กูสดได้ไหม
ก็สดเกิน
ไม่ดีไม่ดีเลย
ไอ้จ๊อบนี่แหละ
โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี
ไม่ดีจริง
โดน
เกิน
เฮ้ยโอ้เฮียตอบไม่ได้ว่ะ ปล่อยพี่
เฮ้ยโหยเหี้ย
ยิง ยิงยิง
เกมเกินไปนะเอาตรงๆแล้วนะ
ก็แรงดี
โอ้
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอเค
เจมโอ้โหไม่ได้ละ
โอ้ ระวังเซตเกิด อย่ามาแล้ววะ มาแล้ววะ
บาลอนหมดแล้วนะเด็กๆอ้าวไม่มีลิปปูดจับยกเลยปะล่ะ
ต้องดูกูเดี๋ยวพลาด
จับก่อน
พี่กูมาแล้ว
คือเซตเขากลัวมึงด้วยอะเจมส์เขาออกกันเวทอะคือ damage เป็น AD ไม่ใช่เหรอ
อืม
โอ้โห ไอ้
เย้
หน้าโดดมายิงทีกูระเบิด
เอาเหรอ
อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดว่า
ไม่ได้ก็ไม่ต้องสื่อคนน้อย
ได้ให้จับซอย ไม่ได้ละ
แม่มึงอะไม่ได้
เข้าไม่ได้ โอ้โห ดูจ๊อบ ยังเฮ้ยยังรอด
ไอ้เหี้ยเขาไม่ขยับเลย
ไม่รอดแล้ว
ไอ้เหี้ยจะเดินไปทางนั้นก็
ที่หน้าก่อนในไฟมันเกรียนมากเลย
โอ้
มันนัวจัดเลยอะ
กูเข้ามาจากไหน
ไปเจมส์เทียตายหมดเลย
จริงจริง ยิงหีมันอะ
คือติติน่ามันแรงมาก
เป็นจิ้มแล้วกันไม่จบ
ตกหีไอ้สัส
นี่โดนลัดด้วย
ไอ้เหี้ย
คือแม่งคือตัวมัน
ทำไมมันสั้นอย่าง
มันไม่ได้เพิ่มระยะเหมือนโซอี้ไง
เพิ่มไม่
ไอไม่ยาวผมยาว
บอกแล้วแรงจริงไม่จกตา
ไอ้เหี้ยพันเท่าไหร่วะน่าเจม
ไม่รู้อ่ะ
ไอสัตว์เบลเวตเลือด2,100โดนดอกเดียวเหลือ700อะ
1,400
อยู่นู่นกูนอน
หรือจะรอดักก่อนหรือจะรอดักปกติไ
อุ้ย
อยู่นู่นนอน 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ม่โดนไม่โดน
พุ่มไหนพุ่มนี้กูยิงพุ่มนี้แล้วกัน
ไม่ต้องให้เจมส์โป๊ก่อนหรอ เดี๋ยวเทียนกูมันถอยมาเถอะเพื่อน
บอกแล้วแรงจริงไม่จกตา
แต่นี้เข้าไม่ได้
โอ้โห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  กูขอรีเลือดนึงได้ไหม สนจัดแล้ววะ
กูยืนนิ่งๆเลยกูเดินไม่ได้กูก็ยืนนิ่งๆซ้อนเนี่ยแหละไอ้สัตว์
พอเหอะ
โอ้โหโหโห โอ้ โห โอ้ ขอบคุณโล่เฮียน็อตเลย
ยังอีก
อยู่
โอ้โห
ไอสัตว์ กูเกือบแตก
ไอ้เฮียจิตนาแม่งสุดจริง
กูปากเลย ไม่แห้งไอสัตว์เฮ้ยพุ่งมาโดนกูด้วย
พี่จังหวะคนหนีตายอ่ะไอ้เฮีย
แล้วถ้ากูตายช็อตนั้นอะ
ขอโทษละกัน นัดว่าเราไปตีป้อมเนี่ยหรอ
สี่แล้วก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เวลเวทเราคอมันทันทีได้ไหม
จบไปเหี้ย
สานฝันสำเร็จว่ะ
คุณนึกว่าจะต้องสานฝันสักประมาณ5-6 รอบถึงจะสำเร็จ
จะมานั่งเล่าเรื่องอะไรสักอย่างคุณ
พูดเมด
ไอ้น็อต
อะไรวะ
70,000
damage ใคร
ออกด้านด้วยกันทำไมอย่างนี้นั่นแหละ
ไม่เกม 40 นาทีอ่ะ
77,000
มันเป็นแรงที่อันติด้วยหรือเปล่า
ปกติ
ใช่แรงที่อันติแรงที่ตีปกติด้วย
คือกูเห็น